คนเกิดวันศุกร์น่าอิจฉามากๆเลย เพราะชีวิตคุณนะคะจะอุดมสมบูรณ์ มีโชคลาภเสี่ยงดวงได้ คนวันอื่นๆ สมมุติเนาะ ปีนึงจะถูกหวยสองครั้ง แต่คนวันศุกร์นะคะ ถ้าได้ตัวเลขที่ถูกโฉลก เสี่ยงดวงจะได้ง่ายมาก หรือถ้าทำถูกรู้รู้ศาสตร์ของตัวเลขถูกนะคะ มีเบอร์มือถือถูกอะไรแบบนี้ค่ะ ถูกโฉลกค่ะ คนวันศุกร์จะเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุด เพราะเขาเป็นคนที่เรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์ได้คนวันศุกร์นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าถ้ามีเลขที่มาวนเวียนกับคนวันศุกร์นะคะ แล้วทำให้ชีวิตเขาไปไม่ได้สักทีนิ่งแบบหรือว่าอะไรก็ตามจะดีอยู่แล้วนะจะถูกอยู่แล้วนะเฉียดไปตัวเดียวเองเพราะอะไรเพราะคุณมีตัวเลขเจ็ดกับแปดมาอยู่ในชีวิตนะคะให้ไปดูค่ะใครที่นะมีเลขขัดดวงเป็นคนวันศุกร์แต่ว่ามีบ้านเลขที่เจ็ดบ้านเลขที่แปดหรือบ้านเลขที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือว่ารถทะเบียนรถเจ็ดแปดแปดเจ็ดอะไรที่เกี่ยวพันที่เป็นเจ็ดกับแปดอะค่ะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเจ็ดหรือแปดเลขต่างๆเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้ดวงคุณไม่เปิดแต่ถ้าคุณมีแล้วล่ะ เอาก็มันเลือกมีได้มันก็จำเป็นต้องมีก็มันมีไปแล้วให้คุณนะคะคนวันศุกร์บูชารูปปั้นหนู หรืองูใหญ่ นะคะหนูมงคลให้คุณมีไว้ค่ะเป็นจี้เล็กๆเป็นเหรียญเล็กๆเป็นอะไรก็ได้ค่ะของคุณไม่ได้ซีเรียสแต่ไม่ต้องเป็นใบเป็นแผ่นนะคะอะไรก็ได้เป็นรูปงูใหญ่ งูใหญ่ไม่ใช่งูเขียวไม่ใช่งูดินนะคะงูใหญ่คืองูตัวใหญ่ๆไม่ใช่พญานาค เพราะถ้ามีดวงคุณจะเปิดเปิดโชคลาภเปิดการเงินเปิดโอ้โหคุณคนวันศุกร์อย่าให้บอกโคตรอุดมสมบูรณ์อะถ้าบูชาเป็นถ้าขอเป็นถ้าสวดมนต์นั่งสมาธิยิ่งโอ้โหคนวันศุกร์บอกเลยชีวิตแม่งโคตรสุขอะแต่เอาเป็นไหมแค่นั้นเองอย่างที่ครูบอกค่ะบางคนเกิดมานะโอ้โหชาติกำเนิดดีวันเดือนปีเกิดโคตรดีเดือนปีเกิดเหมือนราชาเลยแล้วถ้าดวงกำเนิดบัตรประชาชนเลขที่บ้านเบอร์โทรศัพท์เลขรถโอ้คนอะไรวะมันจะ perfect เบอร์นี้แต่ทำไมถึงทุกข์ แต่ทำไมถึงไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเขาไม่ปฏิบัติเลยค่ะเขาไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิเขาไม่เขาไม่อะไรกับใครอะค่ะไม่ได้นะคะเพราะสุดท้ายคนเราอะค่ะมันมีกรรมในอดีตมันไม่ใช่กรรมปัจจุบันไงกรรมอดีตมาทันเมื่อไหร่ปัจจุบันที่จะเป็นกรรมดีอะค่ะที่โอ้โหวันเดือนปีเกิดดีมากเลยกรรมดีต้องปรากฏสิปรากฏไม่ได้เพราะคุณไม่สร้างบุญเพิ่มกรรมเก่าเลยมาถึงรูปปั้นหนูนะคะกับงูใหญ่เข้าใจนะเป็นจี้เล็กๆเป็นอะไรเล็กๆก็ได้ค่ะแล้วก็สวดมนต์นะคะให้เป็นสวดมนต์ค่ะเลขมงคลสำหรับคนวันศุกร์สาม สี่ ห้า เลขที่ถูกโฉลกเลขที่ดีเลขที่ควรใช้เลขที่ควรเอาไปเป็นเลขมงคลเลขสาม สี่ ห้าโอ้โห สุขกายสบายใจนะคะ